สวัสดีค่ะ ดิฉันรองศาสตราจารย์ดรพิมพ์ทองทองนพคุณ อาจารย์คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพา หลักสูตรวิทยาศาสตร์เชิงสร้างสรรค์และนวัตกรรม หัวหน้าโครงการวิจัย การพัฒนาศักยภาพผู้ประกอบการด้านอัญมณีและเครื่องประดับ ในเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ EEC เพื่อยกระดับธุรกิจอัญมณีของไทย และหัวหน้าหน่วยวิจัยอัญมณีและเครื่องประดับค่ะ สำหรับโครงการวิจัยนี้นะคะ มีวัตถุประสงค์ของโครงการตรงตามชื่อของโครงการเลยค่ะ นั่นก็คือเพื่อพัฒนาศักยภาพของผู้ประกอบการไทย รวมไปถึงผู้ที่สนใจในการทำธุรกิจอัญมณีและเครื่องประดับ และนิสิตคณาจารย์นักวิจัยที่ทำวิจัยทางด้านอัญมณีและเครื่องประดับของไทย ในการที่เราจะมุ่งพัฒนาธุรกิจอัญมณีของไทย รวมถึงในวงการการศึกษาด้านอัญมณีของไทยด้วยค่ะ ในโครงการนี้ของเราเรามี 3 หลักสูตรระยะสั้นนะคะ ที่ทุกๆท่านได้เข้ามาร่วมโครงการและได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี ได้แก่หลักสูตรที่ 1 ก็คือหลักสูตรการวิเคราะห์อัญมณีด้วยเครื่องมือพื้นฐาน หลักสูตรที่ 2 การวิเคราะห์อัญมณีด้วยเครื่องมือขั้นสูง และหลักสูตรที่ 3 การพัฒนาศักยภาพผู้ประกอบการโลหะมีค่า อย่างเช่น ท่านที่ขายเครื่องประดับโลหะ หรือว่าท่านที่ ขายทองในร้านค้าทองคำของประเทศไทยนั่นเองนะคะ สำหรับ 3 หลักสูตรนี้นะคะ เราเล็งเห็นว่าเมื่อทุกท่านได้เรียนรู้ไปแล้วจะร่วมกันพัฒนาวงการธุรกิจอัญมณีของไทยไปด้วยกันแล้ว แต่ว่ามันก็อาจจะยังไม่เพียงพอดังนั้น ในโครงการวิจัยเราจึงได้คิดว่าเราจะทำอย่างไรที่จะพัฒนา ธุรกิจเครื่องประดับของไทยเราให้กว้างไกลกว่านี้ แล้วก็ยั่งยืนกว่านี้ โครงการวิจัยจึงได้จัดทำคลิปวิดีโอทั้ง 3 หลักสูตร เพื่อที่จะทบทวนทั้งภาคบรรยายและภาคปฏิบัติให้กับทุกท่านที่สนใจ ซึ่งทุกท่านสามารถติดตามได้ทาง YouTube ของหน่วยวิจัย Facebook Instagram และเว็บไซต์ของหน่วยวิจัยค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่า คลิปวิดีโอต่างๆ เหล่านี้จะช่วยให้ทุกท่านสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตัวเอง แล้วก็นำไปช่วยในการประกอบกิจการของทุกท่าน และรวมไปถึงการสร้างผลงานวิจัยเพื่อที่จะสร้างวงการอัญมณีของไทยให้เข้มแข็งไปด้วยกันนะคะ
สวัสดีค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.นันทรัตน์ บุญนาค เป็นอาจารย์ประจำคณะอัญมณีมหาวิทยาลัยบูรพาค่ะ วันนี้นะคะสำหรับโครงการพัฒนาศักยภาพบุคลากร ด้านอัญมณีและเครื่องประดับในเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก หรือ EEC นะคะ เพื่อยกระดับธุรกิจอัญมณีและเครื่องประดับไทยค่ะ สำหรับในหลักสูตรนี้นะคะ เป็นหลักสูตรการวิเคราะห์อัญมณีเบื้องต้นสำหรับผู้ประกอบการค่ะ ในหลักสูตรนะคะ มุ่งเน้นที่จะพัฒนา ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับอัญมณีให้เหมาะกับผู้ประกอบการนะคะ ก็จะออกแบบมาให้ศึกษาคุณสมบัติพื้นฐานและก็ชนิดอัญมณีที่มีการค้าขายกันในตลาดอัญมณีค่ะ ก็จะเป็นเนื้อหาค่อนข้างเข้มข้นแต่ว่าระยะเวลาสั้นนะคะ เดี๋ยวลองดูกันค่ะว่าเนื้อหาในรายวิชานี้มีอะไรบ้างนะคะ นี่เป็นจุดมุ่งหมายของหลักสูตรที่ได้กล่าวไปแล้วนะคะ ในเนื้อหาวิชานะคะ ก็จะประกอบด้วย เรื่องที่ 1 คือนิยามความหมายคำจำกัดความของอัญมณีคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับอัญมณีที่พบในตลาดอัญมณี ลักษณะทางกายภาพและการประเมินนะคะ ลักษณะทางแสงของอัญมณี การวิเคราะห์ชนิดอัญมณี อัญมณีทางการค้าที่สำคัญ อัญมณีที่มีปรากฏการณ์ การวิเคราะห์อัญมณีเบื้องต้นด้วยเครื่องมือพื้นฐานทางอัญมณี อัญมณีสังเคราะห์ อัญมณีเลียนแบบ และเพชร และการประเมินคุณภาพค่ะ เดี๋ยวเราเข้าสู่ในเนื้อหาที่ 1 กันเลยนะคะค่ะ เข้าสู่บทเรียนแรกกันเลยค่ะ นิยามความหมายคำจำกัดความของคำว่าอัญมณีค่ะ อัญมณีหมายถึงแร่หิน สารอินทรีย์นะคะ หรือสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เมื่อเรานำมาผ่านกระบวนการเจียระไนการขัดเงาแล้วเนี่ย ก็มีความสวยงาม ความคงทนถาวรนะคะ สามารถนำไปใช้เป็นเครื่องประดับได้ค่ะ อันนี้คือนิยามของอัญมณีค่ะ มาดูทีละตัวค่ะ แร่นะคะอัญมณีที่ได้มาจากแร่เนี่ยถือเป็นอัญมณีกลุ่มใหญ่ที่สุดค่ะ เนื่องจากว่าบนโลกของเรานะคะ ก็จะประกอบด้วยแร่ต่างๆ หลากหลายชนิดนับพันชนิดทีเดียวค่ะ ก็จะมีชนิดที่นำมาใช้เป็นอัญมณีนะคะ ที่รู้จักการยกตัวอย่างเช่น โกเมนนะคะไพลินบุษราคำสปิเนลนะคะ อย่างตัวบุษราคำหรือ ไพลินเนี่ยจริงๆแล้วเป็นชื่อที่เป็นชื่อทางการค้าเป็นชื่อพลอย แต่ว่าตัวแร่คือแร่คอรันดัมนะคะ ตัวแร่เนี่ยก็จะเป็นธาตุหรือสารประกอบอนินทรีย์ซึ่งเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติค่ะ โครงสร้างภายในเนี่ยจับเรียงตัวกันเป็นระเบียบ มีสูตรเคมีและก็คุณสมบัติที่แน่นอนหรือว่าเปลี่ยนแปลงคุณสมบัติได้ในวงจำกัดนะคะ อัญมณีส่วนใหญ่ที่ได้จากแร่เป็นอัญมณีผลึกเดี่ยวค่ะ ต่อมาอัญมณีที่เป็นหินนะคะ ก็อาจจะเป็นสิ่งที่ประกอบด้วยแร่ตั้งแต่2ชนิดขึ้นไป หรืออาจจะเป็นแร่ชนิดเดียวกันที่รวมกลุ่มกันเป็นเนื้อแน่นนะคะ ลักษณะกลุ่มที่รวมกันเนี่ยจะเรียกว่าเป็นผลึกแบบกลุ่มนะคะ หรือ aggregate ค่ะ ซึ่งอัญมณีที่เป็นหินเนี่ยไม่ค่อยเจียระไนแบบ มีหน้าเรียบแล้วก็เป็นเหลี่ยมมุมสักเท่าไหร่นะคะ มักจะนิยมเจียระไนแบบการขัดเงาค่ะ อย่างสุดท้ายนะคะก็คืออัญมณีที่ได้จากสารอินทรีย์ค่ะ อันนี้จะได้จากสิ่งมีชีวิตหรือเคยมีชีวิตมาก่อน หรือเป็นผลพลอยได้จากสิ่งมีชีวิต ยกตัวอย่างเช่นฟอสซิลของยางสนโบราณก็คืออัมพันนั่นเองนะคะ อัญมณีอินทรีย์ที่ใช้กันอย่างแพร่หลายนะคะ ก็มีไม่กี่ชนิดก็คือเช่นไข่มุกอัมพันแล้วก็ปะการังค่ะ ค่ะทีนี้มาดูนิยามความหมายในอีกแง่มุมหนึ่งนะคะเรารู้จักกันแล้วว่าอัญมณีคืออะไรมาดูว่าอัญมณีเนี่ยเขาก็จะแบ่งออกเป็นอัญมณีตามธรรมชาตินะคะอัญมณีสังเคราะห์อัญมณีเลียนแบบค่ะ อัญมณีธรรมชาติเนี่ยก็คือเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเลยนะคะ มีคุณสมบัติทางกายภาพทางเคมีทางแสงเฉพาะตัวโครงสร้างผลึกที่แน่นอนวันนี้ฟังมา2รอบแล้วเพราะเป็นคุณสมบัติของแร่นั่นเองนะคะส่วนอัญมณีสังเคราะห์นะคะจะเป็นอัญมณีที่มนุษย์ทำการ ผลิตขึ้นในห้องปฏิบัติการหรือว่าในโรงงานต่างๆโดยที่มีต้นแบบเป็นอัญมณีตามธรรมชาติค่ะ อย่างที่3คืออัญมณีเลียนแบบนะคะอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่มนุษย์ทำขึ้นมาค่ะแต่ว่าไม่มีต้นแบบอัญมณีในธรรมชาติยกตัวอย่างเช่นพวกแก้วพลาสติกต่างๆนะคะ ในส่วน part ที่1ก็จบเท่านี้ค่ะ